สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณคุยด้วยอยู่ตอนนี้ เขาใช่คู่ของคุณไหม หลายคนอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจเรามาดูกันนะครับไพ่ทาโร่บอกอะไรบ้าง ใบที่หนึ่ง รู้สึกว่าใช่หรือเปล่า รู้สึกว่าใช่หรือเปล่า inner ในใจ สัญญาเก่าสัญญาเดิมในลึกๆในจิตใต้สำนึกเราคิดว่าคนเนี้ย เขาใช่คู่เราไหม เก้าไม้ เราคือคน ที่เลือกเขา อาจจะมีใครหลายคนเข้ามาจีบเราหรือ คบใครหลายๆคนแต่เราเลือกที่จะ อยู่กับคนคนนี้ไง คนคนนี้อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เขาไม่ทำร้ายเรา แสดงว่าความรู้สึกของคุณบ่งบอกแล้วว่าเขาคือคนที่ใช่ คือคนที่คุณเลือก โอเคนะ ใบที่สอง เกิดแต่เรื่องดีๆไหมอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่เรื่องดีๆไหมมันมีปัญหามีอะไรหรือเปล่า มีแต่เรื่องดีๆ ใช่ไหม หนึ่งดาบ หนึ่งดาบช่วยกันแก้ไข มีอะไรที่มันรู้สึกว่า ไม่ดี เราตัดออกไปเลย หนึ่งดาบ ไพ่ใบนี้ เริ่มที่จะ จัดการกับปัญหาแสดงว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า พอมันเกิดเราก็ตัด พอมันเกิดเราก็ตัดชีวิตถึงมีแต่เรื่องดีๆใช่ป่ะช่วยกันแก้ปัญหายังไม่ทันได้เริ่มต้นเลย ก็แก้ไขแล้ว แสดงว่าเกิดแต่เรื่องดีๆใช่ไหมล่ะหนึ่งดาบ ไม่อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาไม่มีนะหนึ่งดาบยังไม่ได้หนึ่งดาบไม่ใช่อุปสรรคปัญหา แค่เริ่มต้นเราก็จัดการมันได้แล้ว มาช่วยกันช่วยกัน ร่วมกัน เปลี่ยนอุปสรรค เรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีได้ไหม ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยยามที่มีปัญหาเนี่ย ฝ่าฟันร่วมฝ่าฟันกันไปไหม ร่วมกันแก้ไขไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ความเห็นเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันอุปสรรคปัญหา สามารถจัดแจงให้เป็นระบบระเบียบได้ เรื่องร้ายๆก็ค่อยๆจัดการทีละขั้นทีละตอน เรื่องร้ายกลายเป็นดี อุปสรรค ก็ฝ่าฟันจนสำเร็จ ใบสุดท้าย คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคิดถึง ใช่คู่คุณไหม ใบที่สี่คือทำดีต่อกันหรือเปล่า เขาแอบทำอะไรลับหลังเราไหม เขาแบ่งขนมแบ่งลูกชิ้นให้เรากินหรือเปล่า เขาตักข้าวให้เราไหม เวลาไปทำอะไรเขา service เราหรือเปล่า นี่ไง Empress อยู่ด้วยแล้วเราสบายไม่ต้องทำอะไรเลย เขาทำให้หมดเลย อยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาทำให้เลย บอกแค่บอกอยากได้อะไรเขาก็จัดการหามาให้ Empress คือความสุขสบายความสุขสมบูรณ์ เขาทำให้เราไม่รู้สึกว่าเหนื่อย ลำบาก ชีวิตมีแต่ความสบาย เพราะฉะนั้นคนที่คุณ นึกถึง คิดถึง หรือคนที่กำลังคุยอยู่ด้วยนั้น แน่นอนแหละว่าคือคนเขาคือใช่คู่ของคุณแน่นอน ใช่คู่ของคุณแน่นอน ร่วมกันแก้ร่วมกันฟันฝ่าร่วมกันจัดการ ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่ง ถือว่าเป็นคนที่ใช่ ในรูปแบบหนึ่ง ที่จะทำให้คุณมีความสุข มีความสำเร็จ มีความสบายเกิดขึ้นในชีวิต ขอให้รักเขามากๆ โอเคนะ คนที่นึกถึงแน่นอนล่ะ 4 ใบนี้ ยืนยันมาแล้วว่าเขาคือคู่ของคุณแน่นอน แต่ในเรื่องของคู่ครอง คู่แท้ คู่ชีวิต ขอให้เรา ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อยู่ด้วยกันแล้วทำดีต่อกัน ชีวิตมันไม่ได้ยาว ชีวิตมันไม่ได้มีมากมายอะไรนะ อยู่ด้วยกันแล้วขอให้มีความสุขต่อกัน ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ